สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเตอร์
ตี้ฟรีเด
ฟรีเดย์วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ย์ วันนี้เราจะมาทำการ์ดวาเลนไท
ใช่ค่ะ
น์
เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อยู่ในสัปดาห์ของวันวาเลนไทน์เราก็เลยจะมาทำการ์ดวาเลนไทน์กันค่ะ
โอ้
เป็นกิจกรรมเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับงั้นเราเติมพลังกันก่อนนะก่อนที่จะไปทำงั้นขอเติมพลังด้วยโอวัลตินสมาร์ทก่อนนะครับ
อืม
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 อืมเหรอ
เรากินไปนะคะ เราก็คิดไปด้วยนะว่าเราจะทำอะไรตี้คิดออกหรือยัง
ใช่ คิดออกแล้ว
อุ้ยคิดออกแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ของเราก็จะมีง่ายๆนะ เพื่อนๆก็สามารถทำลองทำตามน้องอินเตอร์น้องอาร์ตี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ครับ
เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ของตกแต่ง มีกระดาษ มีดินสอ มีกรรไกรสีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นน้องจะเชื่อว่าของพวกเนี้ยทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วเนาะทุกบ้านนะคะ
ใช่ครับแล้วทุกคนเนี่ยครับ เอาละเอาแบบของเราเนี่ยไปทำได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรามีเวลาจำกัดนะ อันเนี้ยเราไม่ได้แข่งแต่เราอะอยากทำด้วยใจให้มอบให้แฟนคลับในวันวาเลนไทน์กันค่ะ
ใช่ ใช่ก่อนอื่น
งั้น หนึ่งสองสามเริ่มไป
สองสามเริ่ม ก่อนอื่น
แต่ว่าพี่เตอว่านะ พี่จะทำอะไรดี เดี๋ยว <laughs> พี่เตอเดี๋ยวก่อนพี่จะคิดออกแล้วแต่ว่าเองนึกภาพไม่ออกว่ามันจะมันจะออกมาเป็นยังไง
อ่ะ คือรู้ขั้นตอนแล้วใช่ไหม
ใช่พี่เตออะคิดด้วยตัวเอง
design by อาตูดนะครับ <laughs> ผมมีลายเซ็นแล้วนะ
พี่ว่านะพี่จะทำจากอันนี้แต่ว่ามันจะต้องแบบตั้งใจนิดนึงนะคะ เพราะว่างานนี้เป็นงาน handmade เลยนะ
Handmade
handmade handmade hand
man made woman made <laughs> woman made
เอ้ย ไม่ใช่ man-made นี่นะคะน้องเตอว่าจะเอาประมาณนี้
เธอเป็น woman made นี่ <laughs>
โอเคพี่จะทำการตัดแล้วนะคะ
อ๋อ
ตัด
โอ้ผม
นี่ตัดนะคะนี่ตัดหน้าไม้ไม่ใช่นะคะเราจะตัดกระดาษกันนะคะทุกคน
แล้วก็ตัดหน้าขาด
เป็นคนที่ตัดกระดาษลวกๆมาก เพราะฉะนั้นต้องมีสติและสมาธินะคะ ไม่งั้นมันจะเบี้ยวเนี่ยเนี่ยเบี้ยวแล้วเนี่ย
พี่เตอร์นะที่เคยถ่ายด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะที่เป็นคนที่แบบตัดกระดาษช้าที่สุดเลย ทำอย่างอื่นเร็วหมดอะ
ช้าแล้วสวย ช้าแล้วสวยไหม
ไม่
ฮะ
<laughs> หล่อเลนสวย
เราก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัดออกมาแล้ว
นะที่ชอบพับกระดาษมาก
อันนี้นะพี่อินเตอร์นะ
วิชาศิลป์
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวรอดูนะคะ เผื่อเราจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง พี่อินเตอร์กะว่าจะทำเป็นเหมือนแบบ
อ้าว
เป็นจายเขาเรียกอะไร เป็นแบบเหมือนที่ใส่ใส่ของอะค่ะ
ศิลาจารึก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเหมือนที่ใส่ของอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำประมาณเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เป็นกลมๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะเอาแบบเนี่ยตรงนี้ เอานี้นะคะ มาแปะไว้ที่ตูดตรงนี้ แล้วก็เออจะใช้คิดว่าจะใช้เอ่อกระดาษตกแต่งนะคะ
แบบว่าที่ตูด
มาแบบว่าใส่ลงไป แต่เราจะไม่ธรรมดานะทุกคน เพราะว่าอันตรงเนี้ยข้างนอกอะเราอะจะวาดรูปด้วย เย้
แล้วมันยังไงต่อ
นี่โอเคอย่างนี้
ยังไงต่อ
ใช่ไหมแต่พี่เตอต้องกะก่อน เพราะพี่เตอคงไม่ทำสูงขนาดนี้นะคะ พี่เตอน่าจะทำประมาณ
ยังไงอะโหช่วยด้วย
นี้นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตกแต่งแล้วนะคะ เพราะเรากำลังจะเสร็จกันแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าผมกำลังจะเสร็จแล้ว
อืม รูปอะไรดี เราจะใช้เทคนิคการวาดรูปของเรานะคะ นี่นะคะ พี่ต้องการอะไรไหมครับ
ต้องการสกอตเทปครับผม
ครับ
ปึ๊บจ้า
ไป
โอ้โห ดึงยาก ชึบ
นี่นะคะ
งัดกึ่งกึ่งลงมานิดนึง แล้วตอนนี้ก็คือดีไซน์ของตัวเองแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อืม คิดก่อน เอ่อ เราก็จะ น่าจะขอยืมอันนี้ได้ไหม
ได้ครับ
คุณคุณใช้ทั้งแผ่นบ้านเนี่ย
ไม่ครับ ใช้ได้เลยครับ
เดี๋ยวครับ ของเรา
นี่ทำกันนี่คิดว่าจะให้ใครไหมหรือยังไงเอ่ย
อันนี้ก็น่าจะให้ป๊าป๊ามาม่าเนี่ยแหละค่ะ หรือไม่ก็เก็บไว้เป็นผลงานของตัวเอง
ใช่ครับ ผม เราจะทำแผ่น
ตอนนี้ที่ฟ้าดูอยู่ตอนนี้ทำเป็นรูปอะไรครับผม
หัวใจครับ แล้วก็จะมีแบบจดหมายใส่ลงไปตรงนี้ครับ
อ๋อ อือหือละเอียดมากแล้วพี่อินเตอร์ถึงไหนแล้วครับ
ที่เตยกำลังตกแต่งเอ่อที่จะทำเป็นที่ใส่ของอยู่ค่ะ ซึ่งของที่จะใส่ลงไปเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าพวกคำอวยพรอย่างนี้นะคะ วาดรูปนะคะ แล้วก็ ตกแต่งประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะ แอตตี้ต้องใช้สีไหมครับในการทำครั้งนี้
นะเอ่อนอตตี้ก็จะระบายตรงที่มันเป็นสีขาวอะครับ ให้กลายเป็นสีแดง
อื มครับ น่าจะสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
คือตอนนี้น้องเตยกับน้องอาร์ตี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ
ใช่
เราแค่คาดการณ์ได้ว่าเออมันจะสวย <laughs> มันจะสวย เราคาดการณ์ได้ประมาณนี้นะคะ
แล้วถ้ามันไม่สวยอะ
ก็ต้องสวยสิ เพราะเราทำจากใจอยู่แล้ว
ถั่วต้วม
ทุกครั้งที่วาดคือไม่เท่ากันเลย ไม่เท่ากันจริงๆนะคะ
โอเคเขียนลายเซ็นแล้วก็โอเค แล้วก็ตัดครับทุกคน
อืม นี
โอ่ เค
ตาดา อันนี้นะคะก็คือของพี่เตอพี่เตอโดระบายสีนะคะนิดนึง สีนิดนึงนะคะ แค่นิดเดียว
จะเสร็จแล้ว
แล้วเสร็จไหม
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยอ่านทีเดียวเลย
อาร์ตี้ตกแต่งหน่อย
เนื้อที่ว่าเนื้อที่จะใส่ไว้ มันจะเล็กไปนะ
อาร์ตี้เขียนด้วยนะ
เนื้อที่ขอ มาร์เกอร์ เลยครับ
ระวังสีมันทะลุนะคะปาร์ตี้
ครับโอเค นี่ พี่เตอร์พี่เตอร์เฮ้ยเดี๋ยวนะจะค่อย present นะ
ได้ได้ได้เตรียมบท present ด้วยนะ เดี๋ยวบอกด้วยนะว่าแรงจูงใจมาจากอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ โอเคไหมครับ
อ่านี่นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับนี่ทวิงครับน่ารักมาก
ได้เขียนความอวยพรยังครับ
แค่นะครับอืม
อ๋อ
นี่นะครับผมมีแค่ลายเซ็นผมด้วยเพิ่งได้มาสดๆจากพี่เตอร์ครับ
อย่างนี้นี่ความหมายดีมากเลยไหนอยากเห็นลายเซ็นของน้องนัตตี้โชว์ให้แฟนคลับดูหน่อยสิ
อืม ผมผมอายมากเลย
ทำไมอ่ะทำไมต้องอาย
มัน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 
ไม่เป็นไรโชว์ได้จะได้รู้
นี่ จากใจจากใจ
ครีเอทีฟครับครีเอทีฟ
อ่าอย่ารอพี่เตอร์แป๊บนึงนะคะ
ส่วนสติกเกอร์นี้นะครับ
อ่า
ตัวสีชมพูนี่ก็จะเป็นพี่เตอร์นะครับตัวขาวก็จะเป็นนอตตี้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือนอตตี้กำลังจะมอบของขวัญให้พี่เตอร์พี่เตอร์คิดได้กันอยู่ก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
นี่พี่เตอร์เดี๋ยวถึงขั้นตอนการม้วนแล้วนะคะนี่อันนี้นะคะพี่เตอร์ระบายสีเสร็จแล้ว
ว้าวสวยงามตามท้องเรื่อง
แล้วก็เดี๋ยวน้องเตอร์นะคะจะใช้แม็กนะคะ
ผมทำเป็นแบบรูปหัวใจครับ
ในการเย็บตรงนี้นะ
แบบหัวใจแล้วก็แบบให้พี่เตอร์ปริ้นออกมาให้แล้วก็เปิดวาดรูปใส่รูปไปนะครับว้าวโอ้ พี่เตอร์ได้ไหมเนี่ย
โอเค นี่นะ แล้วก็เตรียมแปะกาวแล้วนะคะ
ตรง
ข้างล่างตรงนี้นะคะ
ความ
นี่ตรงนี้นะ แปะลงไปเลยตรงนี้นะคะ ก็ทำการแปะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ นี่นะคะ
พี่เตอร์ดื่มโอวัลตินสมาร์ทเติมพลังหน่อยไหม
ได้ครับ นี่ นี่นะคะนี่แล้วก็แปะไว้แล้วก็จะแปะฝาข้างบนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะแค่แบบแค่นี้นะคะแล้วก็จะเปิดไว้ตรงนี้เพื่อให้ใส่ของเข้าไปได้นะคะ พี่เตยเขียนเสร็จแล้วนะคะ
โอ้โห เสร็จแล้ว
พี่เตยเดี๋ยวจะใส่ไปหลายๆอันเลยนะคะก็พี่เตยเขียนว่านี้นะคะ Happy Valentine's Day ทุกคนนะคะ from Inter นี่นะคะ
ว้า ว
เราก็จะม้วนม้วนม้วนนะคะ นี่อย่างนี้เลยแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องนี้เลยนะคะ นี่เวลาคุณพ่อคุณแม่มาอ่านนะคะหรือใครมาเจอนะคะก็จะเปิดอ่านค่ะก็ถือว่าเราอวยพรวันวาเลนไทน์ให้เขานะคะ
โอ้ งั้นเราอ่านอีกหนึ่งรอบกันไหม
ได้ค่ะ
โอเคนะที่ก่อนนะครับ I very fun today. Today is Valentine week.
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าวันนี้ฉันสนุกมาก วันนี้ อยู่ในช่วง เอ่อ เป็น สัปดาห์วาเลนไทน์ครับผม
ของพี่อินเตอร์ก็นี่นะคะ Happy Valentine's Day ค่ะทุกคน ก็วาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ที่รับชมรายการของเราอยู่เนี่ยมีความสุขกันมากๆนะคะตี้อวยพรพี่ๆเขาหน่อย
ครับ ทำความ ขอให้พี่ๆมีความสุขนะครับทำอะไรก็ขอ ให้สมปรารถนานะครับ แล้วก็เอ่อติดตามช่องเราวันนานๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ
subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าชอบของใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่าน เย้
เย้
นี่นะคะ บ๊ายบาย Happy Valentine's Day ค่ะ
นี่ น่ารักไหมคะ Happy Valentine
นี่
โอ้น่ารักจัง